สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องเองครับ มื้อนี้กะหน้าที่เก่าหน้าที่เดิมครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นปิดวงหรือว่าเปิดวงนะครับเนาะตอนปิดวงก็นั่งเฝ้ามาลัยครับ ตอนเปิดวงก็นั่งเฝ้ามาลัยครับพี่น้องนี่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 เป็นความฮักความแพงที่พ่อแม่พี่น้อง FC มอบให้มีให้กับ น้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะนี่คือมาลัยพวงนี้เป็นของบ้านโฮมฮักครับ บ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะส่วนมาลัยพวงนั้นก็เป็นมาลัยรวม FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ ก็คือเป็นมาลัยรวมพ่อแม่พี่น้อง FC ที่โอนมาให้แม่หน่อยโดยตรงครับโดยที่บ่ผ่านบ้านฮักได้บ่โดยที่บ่ผ่านบ้านฮักหลังใดเนาะครับเนาะก็คือบ้าน โฮมฮักบ้านฮักแล้วก็บ้านไอ้ฮักลิงน้อย อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเนาะครับเนาะตอนนี้ก็มีบ้านฮักอยู่3หลังเนาะครับแต่ว่ามาลัยรวม FC น้องอิ๋งก็คือเป็นมาลัยรวมที่พ่อแม่พี่น้อง FC โอนผ่านแม่หน่อยส่งสลิปให้แม่หน่อยโดยที่บ่ได้แจ้งยอดผ่านบ้านฮักเนาะครับเนาะก็รวมๆแล้วก็ หลายบาทอยู่ครับพี่น้อง ส่วนมาลัยที่พ่อแม่พี่น้อง FC โอนเป็นยอดใหญ่ๆยอด5,000ยอดหมื่นหรือว่ายอดใหญ่สิก็สิเป็นมาลัยแยกต่างหากเนาะครับเนาะว่าเป็นมาลัยจากใครบ้าง พวงกลางนี่คือเป็นมาลัยจากบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งครับนี่บ้านโฮมฮักบ้านฮักและกะมาลัยรวม FC น้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะส่วนมาลัย ที่เป็นของบ้านฮักลิงน้อยอุ๋งอิ๋งรัตนาพรตอนนี้กำลังเขียนสื่อติดอยู่ครับกำลังติดโบติดดอกไม้อยู่เนาะครับเนาะโดยที่ไอ้พ่อลุงกำลังจัดการอยู่ครับแล้วก็เป็นมาลัย ที่เพิ่มเติมเข้ามาครับ หลังจากที่เฮาเฮ็ดเมื่อคืนตี 5หลังจากนั้นมากะมีโอนเข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้องก็เฮาก็ได้มานั่งเฮ็ดอยู่นี่ครับเฮ็ดเพิ่มเติมให้เนาะครับเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้อง FC ท่านใดที่โอนมาทีหลังผู้ละพัน 2,000ผู้ละ 3-4,000 เฮาก็อาจสิมาใส่มาลัยรวม FC น้องอิงหรือว่าเฮ็ดเป็นมาลัยแยกพวงใหม่ต่างหากเนาะพี่น้องเนาะก็ เบิ่งได้ครับพี่น้องเป็นมาลัย น้ำใจจากพ่อแม่พี่น้อง FC ที่มีให้กับน้องอิงครับเป็นความฮักความแพงพ่อแม่พี่น้อง FC ก็ไว้วางใจทีมงานหลังบ้านหลายๆคนว่า มาเบิ่งมาแย่งซอยนะครับ บ่าวโทนก็คือเก่าครับมาเบิ่งมาแย่งซอยมานั่งเบิ่งซอยเพิ่นนี่แหละนี่มานั่งเฝ้ามาลัยครับ ตอนนี้น้องก็ไปขึ้นรถแห่ครับไปขึ้นคอนเสิร์ตรถแห่อยู่ที่ด้านหน้าเวทีหน้างานพุ่นละพี่น้องผู้ใด ก็มี หลายๆช่อง มีหลายๆช่องที่กำลังไลฟ์สดเนาะครับเนาะหรือว่ากำลังบันทึกคลิปเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งกำลังขึ้นร้องเพลงคอนเสิร์ตบนรถแห่ลำเพลินเตยเสดิร์ดครับลำเพลินเตยเสดิร์ดเนาะครับเนาะ กับพ่อแม่พี่น้อง FC ก็รอติดตามคลิปหรือว่าเบิ่งไลฟ์สดได้ครับในแต่ละช่องเนาะ ส่วนบ่าวโทนกับสินั่งเฝ้ามาไลอยู่นี่แล้วพี่น้อง บัดเวลาเพิ่นเอามาลัยไปมอบหรือว่าเพิ่นเอามาลัยโยกไปเข้าซุ้มไอ้ศิลปินอยู่ด้านหลังเวทีนะครับ ตอนนี้กำลังเพิ่นกำลังตั้งซุ้มอยู่ครับ กำลังตั้งซุ้มของน้องอุ๋งอิ๋งอยู่นะครับเนาะแล้วก็ไฟฟ้าก็ยังบ่ทันได้ต่อเข้ามาครับ ถ้าไฟฟ้าต่อเข้ามาแล้วก็สิ ไอ้ ย้าย เข้าไปแต่งหน้าอยู่ที่ นั่น
ผมยิงหลอก
น้องอิงไปแล้วครับนี่น้องอิงขึ้นร้องเพลงแล้วนะครับเนาะโดยการเปิดหัวเพลงแรก ในรถแห่บนรถแห่โดยการเพลงผู้หญิงคนแรกครับโอ้ย ฟังพี่น้องฟังฟังฟัง ขนาดฟังอยู่นี่ก็ยังขนคิงลุกหยาบหยาบ บ่าวอีสานจนเหงื่อแตกซิกซิกครับพี่น้อง บ่แม่นจังไดเพิ่นนั่งตากแดดครับเพิ่นก็เลยเหงื่อแตก ฟังเพลงครับพี่น้องฟังเพลงไปนำกันครับ โอ้ยเสียงครับ
ครับสวัสดีครับผมกับสองบ่าวอีสานพี่น้องวันนี้ครับผมน้องเฮากามาอยู่ เต้นเฉพาะกิจนะพี่น้องของอีหลาน้อยนี่เป็นมาไล่เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องกะ เบิ่งกันนะพี่น้องว่าเฮาพา เดี๋ยวฟังเพลงนี้ก่อนพี่น้อง เสียงอีหลาน้อยพี่น้องร้องเพลงนี้ มันก็เป็นแนวประดิษฐ์ประดิษฐ์มาไล่ พระเอกโหลดคลิปลงหลายคลิปแล้วเด้อพี่น้อง สองคลิปแล้ว เสียงอีหลาน้อยเด้อพี่น้องเนาะ
ฟังอยู่ไสก็คือเก่าครับเสียงน้องอุ๋งอิ๋ง บ่ว่าสิไปขึ้นร้องอยู่ไสร้านใดรถแห่คันใดหรือว่าเวทีหมอลำเวทีใดไมค์ตัวใดเครื่องเสียงตัวใด น้องก็คือเสียงของน้องก็เป็นลายเซ็นของน้องครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของน้องฟังอยู่ที่ไหนก็ มันสะกิดหูสะกิดใจครับพี่น้อง นี่ไม่ได้อวยนะ ไม่ใช่ว่าอวยหลานตัวเองไม่ใช่ว่าอวยน้องตัวเองนะ คือความรู้สึกจริงๆครับพี่น้อง
ขนาด
มันเป็นความรู้สึกจากใจครับ ยิ่งได้มาอยู่ใกล้ยิ่งได้มาคอย ดูแลซอยเนาะครับเนาะยิ่งรู้ว่า น้องมีพัฒนาการขึ้นจริงๆแล้วก็ให้ความสำคัญกับ การแสดงด้านหน้าเวทีของน้องอีหลีครับน้องก็ข้างหลังหรือว่าด้านหลัง อาจสิเป่งเลียงปางลางแต่ว่าเวลาถึง เวลาจริงๆอ่ะคือน้องใส่เต็มที่ครับใส่เต็มแม็กบ่มีกักเนาะครับเนาะบ่ว่าสภาพร่างกายหรือว่า จิตใจของน้องสิเป็นจั่งใดก็ตามครับ
อีหลาน้อยอยู่นี่ละ อยู่ฟังสนามพี่น้องอยู่ฟัง
ปาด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 
คลิปหน้าเวทีคลิปต่างๆเด้อพี่น้องเนาะพ่อเอกกับลงแล้วเด้อพี่น้องพ่อเอกก็เข้าไปถ่ายแล้ว สามารถเข้าไปฟังกัน พี่น้องอีหลาน้อยขึ้นรถแห่พี่น้องตอนนี้ หลานน้อยขึ้นรถแห่พี่น้อง
ม่วนครับพี่น้อง มีแต่ม่วนไปหนาครับ มีแต่ม่วนไปหนาครับพี่น้อง จวดจุบจุบกรุบกรุบเลย กะขอบคุณนะครับ คุณพ่อ สนิทนะครับนะ กะ ได้ติดต่อบ่าวโทนมาว่าอยากสิ เลี้ยงข้าวบ่าวโทน กับ บุญแอวเนาะครับเนาะก็ได้ไปพบพ้อกันอยู่ที่มาพบพ้อกันอยู่นี่แหละครับพี่น้องก่อนที่เราเดินทางไปย่านโจลาเป็ดเนาะครับเนาะ พ่อเพิ่นก็เลี้ยงทั้งข้าวเลี้ยงทั้งน้ำล่ะครับพี่น้องก็อิ่มกรุบครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะที่ สุดยอดครับ สุดยอดในความฮักความแพงสุดยอดในน้ำใจครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับ คุณพ่อสนิทเนาะครับเนาะ กับคุณแม่สุ
นะครับผมเนาะ
ก็ให้การสนับสนุนครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนครับกินบ่บกจกบ่ลงทั้งครอบครัวเด้อพี่น้อง
ที่หันข้างๆพี่น้อง ย่างไปจับ
กับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
พักนะครับผม